รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาเข้ามา คนที่เข้าใจ ห่วงใยดูแลสุขภาพกาย ด้วยหัวใจ ด้วยแนวคิดใหม่ แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้ง vinegar สูตรดั้งเดิมและสูตรไลท์ ชาขาวผสมสมุนไพรเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตชีวาค่ะวันนี้วันอาทิตย์เราพบกันเช่นเดิมกับดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์นะคะก็จะมาติดตามข่าวสารสุขภาพกันเช่นเดิมวันนี้เราเริ่มต้นข่าวสารสุขภาพประจำสัปดาห์กันเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ซึ่งมาแล้วนะคะมาตามนัดจริงๆนะปลายปีมาละ ฝุ่น PM 2.5 ตอนนี้มีงานวิจัยออกมาชัดเจนแล้วนะคะว่าฝุ่น PM 2.5 เป็นสาเหตุของการก่อให้เกิดมะเร็งแต่จะเป็นมะเร็งอวัยวะใดอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันนอกจากนี้แล้วฝากไว้สำหรับคนตื่นเช้ามาเตรียมอาหารเช้าหุงข้าวกันไว้เลยทีเดียวท่านเคยตรวจสอบไหมว่าหม้อหุงข้าวที่ท่านใช้เนี่ยสภาพการเป็นอย่างไรกันบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วหม้อหุงข้าวที่เราหวังว่าข้าวจะเป็นอาหารที่เป็นประโยชน์กับร่างกายอาจจะเป็นแหล่งที่มาของอาหารที่ก่อให้เกิดโทษหรือว่าพิษต่อร่างกายได้เหมือนกันเพราะอะไรอย่างไรเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบหม้อหุงข้าวของเรากันนะคะและปิดท้ายกันค่ะช่วงนี้คนเริ่มไปเที่ยวทะเลกันมากขึ้นอากาศช่วงนี้แบบบรรยากาศโรแมนติกเย็นๆสบายๆนะคะก็เตือนไว้ว่าการรับประทานอาหารทะเลโดยเฉพาะอย่างยิ่งหอยนางรมดิบซึ่งหลายๆคนคิดว่ามันคือยาโดปเนี่ยนะมันอาจจะมีอันตรายแฝงอยู่ในหอยนางรมดิบได้นะคะติดตามข่าวสารทั้งหมดได้และสำหรับปีใหม่นี้นะคะเริ่มต้นวันที่3มกราคมค่ะรายการชีวิตชีวาจะพบกับท่านผู้ชมเปลี่ยนเวลาจากวันอาทิตย์เป็นวันเสาร์นะคะ ตี 4:55 ถึง ตี 5:20 ก่อนเวลาเดิมสักครึ่งชั่วโมงแต่ว่ายังช่องเดิมช่อง 33 และก็ติดตามได้ทางแอป3 plus เช่นเดิมค่ะ
สถาบันวิจัยมะเร็งระหว่างประเทศภายใต้ WHO ประกาศให้มลพิษทางอากาศภายนอกและฝุ่น PM 2.5 เป็นสารก่อมะเร็งกลุ่มที่ 1 ซึ่งเป็นระดับความเสี่ยงสูงสุด เทียบเท่าการสูบบุหรี่ ทั้งนี้ PM 2.5 มีขนาดเล็กกว่าเส้นผม 20-30 เท่า ทำให้ระบบกรองตามธรรมชาติของร่างกายไม่สามารถดักจับ จึงเล็ดลอดผ่านหลอดลมและซึมเข้าสู่กระแสเลือด กระตุ้นให้เกิดการอักเสบของเนื้อเยื่อทางเดินหายใจ และทำลายโครงสร้าง DNA ของเซลล์ปอด นำไปสู่การกลายพันธุ์ของเซลล์และก่อตัวของมะเร็งปอด ดังนั้นควรตรวจเช็คค่าฝุ่น PM 2.5 ถ้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่น ควรป้องกันด้วยการใส่หน้ากาก N95 กรมอนามัยเตือนกินหอยนางรมสดหรือดิบเสี่ยงติดเชื้อแบคทีเรียไวบริโอวานิฟิคัสหรือรู้จักในชื่อแบคทีเรียกินเนื้ออาศัยอยู่ในน้ำทะเลทั่วโลกมักพบในหอยสองฝาอย่างหอยนางรมถ้ากินหอยนางรมดิบที่มีการปนเปื้อนเชื้อหรือการสัมผัสกับน้ำทะเลหรืออาหารทะเลที่มีเชื้อผ่านบาดแผลบนผิวหนังคนที่ได้รับเชื้อมักมีไข้หนาวสั่นท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนในบางคนอาจติดเชื้อในกระแสเลือดโดยเฉพาะคนที่มีโรคตับเรื้อรังอาการจะรุนแรงอาจเกิดภาวะช็อกหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้จากข้อมูลของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคในสหรัฐอเมริกามีรายงานผู้เสียชีวิตหลายรายจากการกินหอยนางรมสดโดยมีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง1 ใน 5 ของผู้ที่ติดเชื้อดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการกินหอยนางรมดิบควรปรุงให้สุกด้วยความร้อนสูงทุกครั้ง หม้อหุงข้าวไฟฟ้าจะมีหม้อชั้นในที่เคลือบสารกันติดซึ่งอาจมีสารเคมีเช่นกรดเพอร์ฟลูออโรออกทาโนอิกซึ่งองค์การวิจัยมะเร็งนานาชาติจัดให้เป็นสารในกลุ่ม 2A คืออาจเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสหรือสูดดมไอระเหยที่เกิดจากการสลายตัวของสารเคลือบที่อุณหภูมิสูงเป็นเวลานานนอกจากนี้หากพบความเสียหายบนหม้อหุงข้าวเช่นมีรอยขีดข่วนมีการหลุดลอกมีรอยบุบหรือนูนผิดปกติมีสีเปลี่ยนไปให้เปลี่ยนใหม่ทันทีรวมทั้งควรทำความสะอาดหม้อชั้นในด้วยฟองน้ำหรือผ้านุ่มๆและใช้งานด้วยการให้ความร้อนในระดับปานกลางถึงต่ำจะช่วยให้ใช้งานได้อย่างปลอดภัยและดีต่อสุขภาพในระยะยาว
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา